อากาศคือฮ้อนแท้น้อ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ สิไปเฮ็ดหยังกิน พากันมาไถฮุดนา ฝนใกล้สิตก ฝนตกลงมาแล้วรอบหนึ่งแล้ว มาไถฮุดนาก็บ่ทันได้แล้วอยู่ ผัวบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่ มากินน้ำเด้อเฒ่า มากินน้ำเด้อเฒ่า โอ้ย ฮ้อนฮ้อน สละมาไปล่ะ มากินน้ำ มากินน้ำ มาเซาเมื่อย มาเซามีแฮงเฒ่าเอ้ย แฮงแดดแฮงฮ้อน โอ้ย มาเซาเมื่อย ขนาดข้อยนั่งเบิ่งเจ้าจั่งซี้ข้อยก็ฮ้อนแฮง เป็นจั่งใด ฮ้อนบ่เฒ่า
ฮ้อน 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 ฮ้อน
ฮ้อนแฮง อุ๊ย อุ๊ย ผู้ใดโทรมา ผู้ใดโทรมาวะ เอา หมู่โทรมา ฮัลโหล หวัดดีหมู่ จ้า หวัดดีเพื่อน ว่าจั่งใด โอ้ สงกรานต์ติ อู้ย ก็เป็นตาม่วนแท้หมู่ เป็นตาม่วนแท้เพื่อน คิดพ้อสมัยตะกี้เนาะ ขับรถซาเล้ง เอาลำโพงขึ้นทางหั้น เปิดเสียงขึ้นหั้น เต้นไปนำทาง แห่นำเพิ่นเนาะเฒ่า อู้ย จั่งแม่นม่วนเนาะหมู่เนาะ เฮาละมักแท้ เป็นตาม่วน สิได้เมือบ้านบ่ติ โอ้ย บ่ได้เมือดอกเฒ่า บ่ได้เมือดอกเฮ้ย ผัวเฮาน่ะจักว่าพาไปทัวร์ไสแหน่ จักว่าไปเที่ยวไสแหน่ ตอนนี้ก็อยู่ภูเก็ตอยู่ บ่ทันเมือบ้าน มาเที่ยว มาเที่ยวทะเลเฒ่า อู้ย เฮาละฮ้อนแดด ทะเลฮ้อน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกว่าอาหารอร่อย วิวสวย หลายเฒ่า แม่น ย่างนำชายหาด ย่างนำชายทะเล แม่น ยามมื้อแลงก็ไปนั่งดริงก์ว่าซั้น อยู่ร้านคาราโอเกะพู้นแหล้วเฒ่า แม่น ผัวพาไป แม่น กลับมาจากทะเลแล้ว กลับมาจากภูเก็ตแล้ว ผัวว่าสิพาแวกรุงเทพฯต่อพะนะ สิพาไปเที่ยวพัทยาอีกพะนะเฒ่า เออ เฮาคือสิบ่ได้ไปเล่นสงกรานต์บ้านดอกเฒ่า ช่วงนี้นะ บ่คือ บ่คือ บ่เห็นเฮาดอก คิดฮอดเด้อเฮ้ย คิดฮอดเด้อเสี่ยว เอา เอา แล้วจั่งพ้อกันเด้อ โอ้ เขาชวนมา เขาโทรมาว่า บ่เมือบ้านบ่พะนะ บ่ไปเล่นสงกรานต์บ่พะนะ
เจ้าคือตั๋วเขาเจ้า
เอ้า บ่ตั๋วจั่งใดเนาะ ไผสิบอกว่ามันหน้าแหล่หน้าดำ เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานอยู่นี่ โอ้ย โดนๆ เมือเฮือน โดนๆ หมู่พวกโทรมาหาแหน่กะเว้าสู่เขาฟังว่าเฮาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ คือเฮาฮ่างเฮามีนี่ล่ะเนาะเฒ่า
ซั่นบ่ โอ้ ซ่างว่า
ว้าย โอ้